ครับก็สวัสดีพี่ๆนักข่าวนะครับ วันนี้ผมสสสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิในนามของพรรคก้าวไกลนะฮะก็ออกมาแถลงข่าวถึงความคืบหน้าในกรณีของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะถ้าเราจำกันได้เนี่ยเมื่อวันที่พฤหัสที่ผ่านมานะได้มีการยื่นญัตติด่วนด้วยวาจาก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยถูกปัดตกไปโดยสภาไม่ให้ตรวจสอบเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะฮะมีส่วนต่างเกิดขึ้นถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทในการประมูลสองครั้งนะฮะซึ่งสร้างสิ่งเดียวกันสถานีเท่ากันความยาวเท่ากันเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะนั้นคำถามก็คือแล้วพรรคก้าวไกลจะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะฮะ สิ่งที่เราทำก็เลย เราจะ ยื่นหนังสือนะฮะจริงๆหนังสือเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบเก้า ได้เซ็นไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้ส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนเพื่อให้เป็นทางการว่ารัฐมนตรีแต่ละท่านทุกคนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงนะว่ามันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะมากถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท อันนี้คือมากขึ้นแบบเกินจำเป็นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามูลค่าโครงการนะฮะคือประมูลสองครั้งเนี่ยส่วนต่างมันขนาดนี้นะฮะงั้นถ้าเกิดคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่ติดใจจะไม่ตรวจสอบจะอนุมัติไปเนี่ย ก็จะให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้เรื่องใหญ่ๆขนาดนี้ทำไมถึงจะยอมผ่านไปง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราได้ส่งอย่างเป็นทางการต่อคณะรัฐมนตรีรายบุคคลให้ช่วยการตรวจสอบเพราะเราเข้าใจว่าปกติเวลาเรื่องเข้าครม.เนี่ยมันก็จะชงคมนาคมเข้าไปในครม.นั้นในทางปฏิบัติเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็เหมือนแบบเหมือนไว้ใจกันนะครับว่ามีการผ่านกันอะไรต่างๆพิจารณากันอะไรต่างๆมาถี่ถ้วนแล้วก็จะลงนามแต่พอลงนามเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งคณะรัฐมนตรีนะฮะเราก็เลยส่งไปเตือนรัฐมนตรีรายบุคคลว่าอย่างน้อยท่านควรอ่านเรื่องนี้หนังสือที่เราส่งไปให้หรืออย่างน้อยจริงๆถ้าท่านไม่มีเวลาจริงๆก็ให้ทีมงานท่านช่วยอ่านก่อนที่ท่านจะลงนามในสัญญาจะอนุมัติในนามของรัฐมนตรีที่เป็นองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีนะฮะ นอกจากนั้นนะครับสรุปเป็นประเด็นง่ายๆเจ็ดประเด็นให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยต้องออกมาชี้แจงต่อสังคมด้วยตัวเองก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะลงนามในสัญญาจะอนุมัติให้หน่วยงานเนี่ยไปลงนามลงนามในสัญญานะฮะเจ็ดประเด็นที่จะต้องออกมาตอบคำถามต่อสังคมนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนเกณฑ์การประมูลกลางอากาศแบบส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการแพ้ชนะการประมูล ประเด็นที่สองก็คือการยกเลิกการประมูลครั้งก่อนเมื่อปีหกสามโดยที่ศาลปกครองได้มีคำพิพากษาแล้วว่าเป็นการยกเลิกที่มิชอบด้วยกฎหมาย ประเด็นที่สามนะครับมีการกีดกันการแข่งขันโดยไม่ให้ บี ที เอส มีสิทธิ์เข้าประมูลรอบใหม่ทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงก็คือประเทศเรามีผู้ประกอบการเพียงสองรายนะฮะ บี ที เอส กับ บี เอ็ม ถ้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งถูกกีดกันอีกเจ้าหนึ่งจะยื่นอะไรก็ได้และอย่างในกรณีนี้เนี่ยครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นคือรัฐจะต้องจ่ายมากเกินจำเป็นถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะฮะประเด็นที่สี่นะครับมีเรื่องของคุณสมบัติต้องห้ามของผู้ผ่านการพิจารณาข้อเสนอด้านคุณสมบัติในกรณีคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยปล่อยให้ อีกบริษัทหนึ่งนะฮะบริษัท ไอ ที ดี เนี่ยผ่านเสมือนเป็นคู่เทียบทั้งๆที่จริงๆก็ติดปัญหาคุณสมบัติแล้วเราก็ทราบดีครับว่า ไอ ที ดี เป็นบริษัทก่อสร้างนะฮะไม่ใช่บริษัทการเดินรถนะครับ ประเด็นประเด็นที่ห้านะฮะมีการคิดราคากลาง เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทแบบอุปโลกว่าส่วนแบ่งรายได้ในอนาคตเป็นศูนย์แล้วค่อยมาตัดสินกันด้วยการแข่งขันซึ่งราคากลางเนี่ยไม่จริงไงฮะคือเขาคิดราคากลางเฉพาะก้อนแรกไม่ได้รวมส่วนแบ่งรายได้ในอนาคต แต่ไอปีหกสามถ้าประมูลกันแล้ว บี ที เอส ชนะเนี่ยเพราะว่าเขามีส่วนแบ่งรายได้อนาคตเข้ามาคืนนะฮะอย่างไรก็ตามนอกจากราคากลางจะไม่ make sense แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่มีการแข่งขันจริงไงครับเพราะเกิดการกีดกันการแข่งขันขึ้นนะฮะ ประเด็นที่หกนะครับเราอยากทราบถึงความพยายามของคณะกรรมการคัดเลือกในการรักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐในการเจรจาต่อรองทั้งๆที่ข้อเท็จจริงก็ปรากฏมานานแล้วฮะว่ามีส่วนต่างมหาศาลเกิดขึ้นเนี่ยตกลงคุณไปเจรจาอะไรกันรัฐได้ประโยชน์อะไรบ้าง นะฮะประเด็นสุดท้ายนะครับในเรื่องของส่วนต่าง หกหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทเนี่ยต้องไปพิสูจน์ทราบให้ได้ครับว่าทำไมการประมูลรอบแรกเนี่ยหาก บี ที เอส ชนะเนี่ยรัฐจะอุดหนุนเพียง เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทแต่ในการประมูลรอบสองเนี่ย บี เอ็ม ชนะรัฐต้องอุดหนุนมากถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย แปดสิบแปด ล้านบาททั้งที่ในทางเทคนิคก็คือสร้างสิ่งเดียวกันนะครับรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกแบบก่อสร้างไม่ได้เปลี่ยนความยาวเท่าเดิมจำนวนสถานีเท่าเดิมนะฮะก็เรื่องนี้ก็อยากให้ทางสื่อมวลชนนะครับช่วยกันจับตานะครับว่าจะเป็นการอนุมัติเค้กก้อนใหญ่ก่อนยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ขอบคุณครับมีคำถามไหมครับ
แล้วบุ๊ก
แต่เวลาประมวลผลกันนะมันเอาแก้วนี้มาบวกก้อนนี้นะอันนี้คือประเด็นที่ที่ผมบอกว่ามันสำคัญ แล้วก็หลายๆคนงงว่าทำไมมันต่างกันตั้งขนาดนั้นเออแล้วก็เลยตั้งเป็นเจ็ดอะไรรับไปนาย A B C อะไรรับไปทั้งสามสิบห้าคน
ทุกกระทรวง
เออเพราะว่าเขาจะได้แบบ มายึกยื้อไม่ได้ว่าเขาไม่รับรู้ไม่รับทราบคือจริงๆเราอยากให้รับทราบผ่านสภาแบบเป็นทางการ
ครับ
แต่มันไม่ยอมไง
เพราะว่าเสนอยติไว้
<laughs> อนุเคราะห์ด้วยนะต่อเนี่ย
ของพึ่งฝ่ายบริหาร
จริงแล้วแล้วเราก็เลยส่งข้อมูลเนี่ยซึ่งเป็นเป็นทางการนะการประชาธิการเนี่ยแต่จริงๆผมก็เปิดไลฟ์สดให้ประชาชนได้ดูว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นจริง แต่ก็ส่งให้เป็นทางการว่านะชดเชย รายได้นะ แต่บีมอ่ะมันมันงกอ่ะมันไม่ให้เลย เออเอา จะรัฐอยู่แล้วมันเอาไปหากินจากคนดีอ่ะแค่เก็บรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายรายปีซึ่งมันมันควรจะต้องทำได้อยู่แล้ว